สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับโบกับพี่พีนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงก็สวัสดีค่ะโบนะคะเสภาพดิกุล แล้วก็พี่พีนะคะ ผู้ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ทั้งสามตลาดนะคะ สหรัฐฮ่องกง แล้วก็เวียดนามให้กับนักลงทุนทุกท่าน ก็คือคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์นะคะ จากทีม BLS GlobalInvesting ค่ะ ก็วันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าหุ้น Cyclical พยุงดัชนีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่พี
ครับ ก็เอ่อในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราไปดูนะครับ พวกผลตอบแทนเนี่ยของหุ้น Cyclical นะครับ ว่าไอ้พวกหุ้นที่ค่อนข้าง sensitive กับการเอ่อฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย หรือว่าพูดง่ายๆก็คือหุ้นที่เติบโตไปพร้อมกับ cycle cycle ของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะครับ ก็เอ่อมาเริ่มกันที่ ตัวของภาพรวมนะครับของดัชนีหลักของทั่วโลกนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาฮ่องกงหรือว่าเวียดนามเนี่ยจะเห็นได้ว่า
<chuckles>
พักฐานกันหมดเนาะลูกโบเป็นสีแดงนะครับ
ค่ะใช่
ก็เอิ่มสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทาง เอิ่ม อัตราผลตอบแทนนะครับ พันธบัตรรัฐบาล สหรัฐนะครับ อายุ สิบ ปีเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ ในช่วงประมาณเอิ่มตั้งแต่ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้พวกหุ้นเทคนะครับ หุ้นเทคเนี่ย อาทิ Apple Amazon เอ่อ Microsoft นะครับ พวกนี้หุ้นเทคยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยต่างพากัน ปรับฐานนะครับ เนื่องจากความกังวลการแนวโน้มการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ของตัวทางบอนด์ยิลด์นะครับ ของทางฝั่งสหรัฐ นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ยิ่งมันก็จะทำให้เป็น sentiment sentiment ลบนะครับ เรามองเป็น sentiment ลบต่อพวกหุ้นเทคต่างๆเหล่านี้นะครับ ในระยะสั้นนะครับ เพราะว่ามันปรับขึ้นมาเร็วพอสมควร แล้วก็พวกหุ้นเทคเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี valuation ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ทำให้ เอ่อความน่าสนใจเนี่ยหรือว่ามูลค่าในอนาคตของมันถูก discount ลงเยอะขึ้นนะครับ ถ้าถ้าพวก bond yield พวกเนี้ยมันมันปรับขึ้นมาเยอะนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ดัชนี NASDAQ เนี่ยปรับลงเยอะสุดเลยนะครับ ในสามดัชนีหลักนะครับ
อืมค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ลงไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ เนาะ แล้วก็ในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับลงน้อยกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีสัดส่วนของพวกหุ้นที่เป็น หุ้นที่เป็นวัฏจักรนะครับ หรือหุ้น Cyclical นั่นเองนะครับ ก็พวกกลุ่มพลังงานนะครับ การเงินนะครับ Industrial พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบวกนะ ค่อยๆพยุงดัชนีได้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ NASDAQ นะครับ ก็หุ้นเหล่านี้ก็พวก Disney นะครับ ที่ที่เราชอบนะครับ หุ้นที่เราชอบ Caterpillar นะครับ พวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งหุ้นน้ำมัน Exxon Mobil Chevron เนี่ย พวกนี้ก็บวกได้ดีนะครับ ถ้าไปดูราคาน้ำมันเนี่ย มันก็ยืนเหนือ หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วเนาะ น้องโบ
ค่ะ
ก็ ทำให้ราคาหุ้นพวกนี้เนี่ยก็บวกขึ้นมาเด่นเลยทีเดียว ในในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อืม
ในส่วนของดัชนี ฮั่งเส็งนะครับ ทางฝั่งฮ่องกงเนี่ยก็ เอิ่มมันจะมีประเด็นในเรื่องของ Stamp Duty นะครับ หรือภาษีอากร Stamp นะครับ ที่เก็บจากการซื้อขายจากการเทรดเนี่ยในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในใน part ถัดไปนะครับ ในส่วนของดัชนีเวียดนามนะครับ ก็ทรงๆเนาะ ทรงๆลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าลบน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็ เอ่อ มันก็มีข่าวในเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดนะครับในเวียดนามเนี่ยที่ลดลงนะครับ
อืม
อย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ sentiment ในเรื่องของความกังวลเนี่ย เรื่องของที่จะระบาดรอบสามเนี่ยก็ค่อนข้างหายไปแล้วนะครับ เมื่อ เมื่อเทียบกับช่วงประมาณต้นปีที่เปิดตัวมาเนี่ย ดัชนีเวียดนามปรับฐานพอสมควรนะครับ ช่วง เอ่อ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนของ เอ่อ อี ที เอฟ นะครับ หลักที่เราหยิบมาในสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ย ก็ เอ่อ จะเห็นได้ว่าหุ้นเนี่ย เอ ซี ดับเบิลยู ไอ เนี่ยก็ เป็นภาพของการปรับฐานเนาะ นะครับ ทองคำก็ยังปรับฐานลงต่อเช่นกันนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยก็ยังคงร้อนแรงนะฮะ
อืม
ก็เป็นสินทรัพย์ที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้เช่นเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อราคาน้ำมันดิบก็ฟื้นตัวเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจเนี่ย อาจจะกลับมาเปิดได้เป็นเต็มรูปแบบแล้วนะครับ อ่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของ
อาต่อมามาดูที่ประเด็นเด่นเด็ดรอบโลกกันบ้างค่ะ เริ่มจากสหรัฐกันก่อนเลยค่ะ ที่พี่เกริ่นไปนะคะ ก็ Treasury Yield เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ล่าสุดที่เราดึงมาจาก ซี เอ็น บี ซี เนี่ยนะครับ ก็เอ่ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ อายุ สิบ ปีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราไปดูเทียบกับช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ย ก็ เอ่อ น่าจะสูงที่สุดในรอบปีเลยเนาะ น้องโบนะครับ
ค่ะอืม
ก็ เราเห็นว่าแนวโน้มมัน up trend ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อ ก็เป็นความกังวลนะครับในหุ้นเทคที่ ที่เราได้เล่าไปนะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ยมันค่อนข้างเกิดการ
อืม
sector rotation เนาะ มายังหุ้น cyclical หรือหุ้นวัฏจักรมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้าง underperform นะครับ ใน ในปีที่แล้วนะครับ แล้วปีนี้เนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย มันก็ในเรื่องของ yield curve เนี่ย ถ้าเราไปดูเนี่ยมันชันขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากผลตอบแทนของ ของ bond yield นะครับ ใน ใน เอ่อ ระยะยาวเนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะครับ ในขณะที่ระยะสั้นเนี่ยมันยังค่อนข้างคงทรงตัวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าทางเฟดเนี่ยเขายัง เอ่อมีนโยบายที่ที่จะใช้นโยบายเอ่อผ่อนผ่อนคลายต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขึ้นดอกเบี้ยในในใกล้ๆนี้ก็ทำให้ระยะสั้นมันยังทรงตัวอยู่
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นภาพของ yield curve เนี่ยที่มันชันขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ถือว่าถ้าการ
อืม
yield curve ที่มันชันขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสะท้อนให้ถึงเห็นถึงนะครับในช่วงของเศรษฐกิจอยู่ในช่วงของ expansion หรือขยายตัวเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้บ่อยในช่วงนี้นะครับก็มันก็ทำให้หุ้นเนี่ยมัน rotate ไปกลุ่มวัฏจักรพอสมควรเลยนะครับถ้าเราไปดูผลตอบแทนเนี่ยของพวก
อืม
sector อุตสาหกรรมพลังงานเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับขึ้นกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยน้องน้องโบ
อืม ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับแล้วก็การเงินก็บวกไป
เยอะมากเลยใช่พี่
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะขณะที่หุ้น tech เนี่ยบวกเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในเดือนกุมภา
อืมค่ะ
นะครับมันก็ชัดเจนแหละนะครับว่ามันเกิด sector rotation จริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับแล้วก็จริงๆเราก็ยังเชื่อมั่นเนาะว่าพวกบริษัท tech ยักษ์ใหญ่เนี่ยพวกพวกกลุ่ม เอฟ เอ เอ เอ็ม จี เนี่ยนะครับก็ Facebook Amazon Apple Microsoft Google เนี่ยพวกนี้มันเป็นบริษัทใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มเทรนด์ของรายได้และกำไรของเขาก็โตมาดีมาตลอดแม้กระทั่งงบไตรมาสสี่ที่เพิ่งประกาศไปสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับก็ยังดียังดีโตต่อเนื่องเช่นกันธุรกิจคลาวด์ของแต่ละบริษัทเนี่ยโอ้โหโตเด่นเลยทีเดียวนะครับก็จริงๆเราก็มองว่าถ้าถ้าหุ้นเทคเหล่านี้เนี่ยมันยังมีโอกาสปรับฐานได้อีกนะครับจากปัจจัยเรื่องของ bond yield เนี่ยก็ยังมีโอกาสพักตัวได้อีกนะครับแต่ถ้าปรับลงลึกจริงๆเนี่ยเรามองว่าเป็นโอกาสสะสมเนาะนะครับเพราะว่าเรายังเชื่อมั่นต่อปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของรายได้การเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรนะครับในอนาคตครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ต่อมาที่ทางที่พี่พีเกริ่นนะคะ เกี่ยวกับหุ้น Cyclical กันบ้างค่ะ ต่อมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นกราฟอะไรค่ะ
นะครับก็หยิบมาให้ดู ใช่ก็เทียบกันนะครับ
<chuckles>
เอ่อระหว่าง <coughs> หุ้นที่เป็นวัฏจักรนะครับ
ค่ะ
ไอ้กราฟเส้นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยก็เป็นอัตราส่วนผลตอบแทนเนี่ยระหว่างหุ้นวัฏจักรเทียบกับหุ้น defensive นะครับ
อืม
defensive ก็จะเป็นพวก consumer staple นะครับสินค้าบริโภคจำเป็นเนี่ยนะครับแล้วก็พวก
ค่ะ
utility นะครับหรือว่าเอ่อพวกโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็เทียบกันนะครับซึ่งถ้ากราฟสีน้ำเงินเข้มมันชันขึ้นเนี่ยก็แปลว่าหุ้นวัฏจักรเนี่ยมัน outperform พวกกลุ่ม defensive นะครับแล้วก็สีฟ้าอ่อนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างสอดคล้องกันเนาะน้องโบนะครับมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็ในช่วงที่
ค่ะพี่พี อืม
bond yield ปรับขึ้นเนี่ยนะครับพวกหุ้นวัฏจักรก็จะ outperform เช่นกันนะครับก็หยิบมาให้ดูว่าเทรนด์มันเป็นอย่างนี้นะครับในในปัจจุบันนะครับ
อืม พอเห็นกราฟนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะพี่พี <chuckles>
อืมใช่
ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะพี่พี
ก็เอ่อวันนี้เป็นข่าวนะครับที่ทางเสาร์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ทางสสเอ่อสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับก็ผ่านแล้วครับร่างกฎหมายนะครับที่
ค่ะ
American Rescue Plan นะครับ
อืม
วงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ step ถัดไปเนี่ยก็จะส่งต่อให้กับทางวุฒิสภาพิจารณาต่อนะครับซึ่งทางพรรคเดโมแครตเนี่ยที่ครองเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าให้ดำเนินการให้สำเร็จภายในวันที่
อืม ค่ะ
สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าในทางฝั่งสวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ก็น่าจะผ่านได้แหละนะครับเพราะว่าทางถึงแม้เสียงจะเท่ากัน ห้าสิบห้าสิบ เนี่ยแต่ก็อำนาจการตัดสินใจก็ตกไปอยู่ทางรองประธานาธิบดีนะครับคือคุณกามาลาแฮร์ริสของทางฝั่งเดโมแครตนั่นเองนะครับก็เชื่อว่านะครับน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็อาจจะได้เห็นเอิ่มวงเงินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะครับมูลค่าน่าจะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณหก
อืม
หกหรือเก้าเปอร์เซ็นต์ นะน้องโบน่าจะ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะของของ
ค่ะ
จี ดี พี สหรัฐเนี่ยนะครับก็ก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับว่าจะทำได้ทันในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ไหมนะครับ
ค่ะ อา มาต่อกันที่อีกประเด็นหนึ่งของทางฝั่งสหรัฐกันบ้างค่ะ
นะครับก็อย่างที่ได้เล่าไปนิดนึงก็เอิ่มทางคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยประธานเฟดคนปัจจุบันเนี่ยก็มีการพูดนะครับเอ่อล่าสุดเลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยว่าทางเฟดเนี่ยยังมองในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย
อืม
ที่เราจะกังวลนิดนึงว่าราคาน้ำมันเฮ้ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรับขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับยืนเหนือ หกสิบ เหรียญนะครับซึ่งก็จะเป็นความกังวลว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันจะตามมาหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็มองว่ามันมันคงตามมาแน่ๆแหละนะครับแต่ก็ถ้าเราไปดูมุมมองของทางเฟดเนี่ยเขาก็มองว่ายังอาจจะยังซอฟต์อยู่นะครับอาจจะยังไม่ได้มากเกินไปนะครับเพราะว่าเขาหลังจากปีที่แล้วถ้าใครจำกันได้เนี่ยเขาเปลี่ยนนโยบายมองในเรื่องของเงินเฟ้อมาเป็นแบบเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยย้อนหลังซึ่งเขาก็กำหนดไว้ที่ประมาณ
ค่ะ อืม
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมเนี่ยแต่ก่อนถ้าแตะเกิน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ให้เกิน
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ได้บ้างนะครับเพราะว่าเขาใช้ใช้ใช้ระยะแบบเฉลี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เอ่อเอ่อทางเฟดเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่าเขายังไม่มีการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับในระยะใกล้นะครับเพื่อเพื่อ limit เพื่อ control ในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับก็เขาคาดว่าเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงสามปีเลยเนาะ
อืม
ที่ที่เงินเฟ้อเนี่ยจะทะลุไอ้เป้าหมายเฉลี่ยของเขาไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูกันที่ฝั่ง อ่า ของทางฝั่งฮ่องกงกันบ้างค่ะ
ฮ่องกงอ่า ฮ่องกงก็ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ย เอ่อ ถ้าถ้าพระเอ่ออ๋อขออภัยนะฮะอันนี้เป็นในเรื่องของรัฐบาลฮ่องกงนะครับเขามี เขาออกมาเผยนะครับว่าเขาจะ เอ่อขึ้นนะครับ ภาษีอากรสแตมป์นะครับหรือ Stamp Duty นั่นเอง นะครับเป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับถ้าเราดูเรทในตารางเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาจะปรับขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง Bloomberg เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า เอ่ออาจจะทำให้ในเรื่องของต้นทุนนะครับในการซื้อขายหุ้นของนักลงทุน จีนและฮ่องกงเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นราว หกถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็น sentiment ลบทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยปรับฐานค่อนข้างแรงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจาก เอ่อ เอ่อถ้าเราไปดูนะครับตารางด้านล่างเนี่ยในเรื่องของ มูลค่าซื้อขายสุทธินะครับของนักลงทุนจีนเนี่ยที่ซื้อ ผ่าน Stock Connect นะครับ ก็ ถ้าจีนมาซื้อฮ่องกงก็เรียกว่า Southbound นะครับเราก็หยิบของ Southbound มาให้ดูนะครับว่าจริงๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยวันจันทร์อังคารสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยังซื้อสุทธิอยู่เนาะยังเป็นบวกอยู่ นะครับแต่บวกถ้ารู้สึกสถิติเนี่ยบวกมา สามสิบเก้า วันได้นะครับจนกระทั่งมาวันพุธที่แล้วเนี่ยมีข่าวเรื่องนี้ ออกมาเนี่ยโหลบไปเยอะพอสมควรเนาะแต่ภาพรวมของตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับสำหรับยังมูลค่ายังเป็นซื้อสุทธิอยู่สำหรับนักลงทุนจีนนะครับในในที่มาซื้อหุ้นฮ่องกง นะครับก็ เราเชื่อว่านะครับก็อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวแล้วก็เหนือคาดการณ์มากๆนะครับอยู่ๆก็ทางรัฐบาลฮ่องกงก็ประกาศตรงนี้ออกมานะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นค่อนข้างช็อกไปนิดนึงนะครับในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ เอิ่มในส่วนของ Bloomberg เนี่ยก็คาดว่านะครับอาจจะทำให้พวกกำไรนะครับของของทางตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยหรือ เอช เค อี เอ็กซ์ นะครับอาจจะลดลงได้ราว สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า Impact เนี่ย <coughs> มันจะเยอะอย่างที่คาดไหมนะครับแต่
อืมค่ะ
ส่วนตัวก็มองว่า เป็น sentiment ลบใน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 ระยะสั้นจริงๆนะครับแล้วก็เอ่อ เชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อนะครับว่าผลทางการเนี่ยเขาเรียกว่า effective เนี่ย ขึ้นภาษีตรงนี้เนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาคม นะครับปีนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะต่อมากันที่เอ่อดัชนีฮั่งเส็งใช่ไหมคะประกาศอะไรบ้างคะเกี่ยวกับหุ้นใช่ไหมคะพี่บี
อ่ะอันนี้ก็เป็นห่างเสงนะฮะก็เอ่อเพิ่มหุ้นนะครับเป็นการทบทวนดัชนีประจำไตรมาสนะครับก็ล่าสุดมีการเพิ่มหุ้นตอนนี้เนี่ยหุ้นก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้นในดัชนีห่างเสงมีทั้งหมดห้าสิบสองตัว
ค่ะ
นะครับหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็เพิ่มเป็นห้าสิบห้าตัวแล้วเขาเพิ่มมาอีกสามตัวนะครับก็ตัวแรก
อืมค่ะ
Alibaba Health นะครับตัวตัวที่สอง Long For นะครับจะขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับเป็น เอ่อ หุ้นที่ทำเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับ ใน เอ่อ ในฮ่องกงเนี่ย แล้วก็ตัวที่สามนะครับ อ่า ไหดี้เหลา อ่านี่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกันดี
อืม คุ้นหูนะคะ ค่ะ <chuckles>
ครับ ก็มีเปิดสาขาในไทย สองสาขาเนาะ
ใช่
รู้สึกจะสองสาขาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไหดี้เหลาเนี่ยก็มีเป็นหุ้นนะฮะ ซื้อขายใน ในตลาดฮ่องกงเช่นกันนะครับ ก็แอดเข้าไปสามหุ้นนะครับในรอบนี้นะครับ
อืม
ก็ทำให้เป็น ห้าสิบห้า หุ้นแหละในดัชนี แล้วก็จริงๆมันจะวันนี้เนี่ยต้องติดตามนะครับในเรื่องของการยกเครื่องนะครับของดัชนีฮั่งเส็งครั้งใหญ่เลยนะครับ มีข่าวมาว่าเขากำลังพิจารณาที่จะ เอ่อ เพิ่มหุ้นนะครับ จากตอนนี้เนี่ย ห้าสิบห้า แล้ว จะขึ้นเป็น หกสิบห้าถึงแปดสิบ ตัวนะครับ เราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะทำจริงไหมนะครับ
อืม
น่าจะประกาศผลวันนี้เนาะน้องโบนะครับ ต้องติดตามกันดูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็คาดว่านะครับ มันจะทำให้สัดส่วนของหุ้น New Economy เนี่ยเพิ่มเยอะขึ้นนะ
อืม
เพิ่มเยอะขึ้น ถ้าเราไปดูสัดส่วนของ เอ่อ หุ้นการเงินเนี่ย ใน ในดัชนีฮั่งเส็งเนี่ย น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็ทำให้เราไปดู valuation ของ พี อี ของดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยอาจจะถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยหุ้น
ค่ะ
New Economy เพิ่มมาขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่านะครับอาจจะผลักดันให้ตรง valuation นี้สูงขึ้นด้วยนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าหุ้น
เดี๋ยวต้องมาดูกัน
New Economy เนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ต้องติดตามวันนี้นะครับ
ค่ะ ต่อมาค่ะ คุณแครีลัมนี่เป็นใครนะคะพี่พี
อ่ะ เป็นผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยได้ เอ่อ ทางฮ่องกงเนี่ยก็ได้รับวัคซีนนะครับ จากซีโนแวคของฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ ทางคุณแคลรี่แลมเนี่ยก็ได้รับฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนทางฮ่องกงเนี่ยมีสั่งของทางไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกาเช่นกันนะครับ อีก เจ็ดจุดห้า ล้านโดสนะครับ ก็คาดว่าจะถึงภายในต้นเดือนมีนาคมนี้นั่นแหละนะครับ ก็ใกล้ๆกัน
ค่ะ
นะครับ ก็ เอ่อ เป็นอีกข่าวที่เราหยิบมาให้ดูนะครับ
ต่อมากันที่ตลาดหุ้นเวียดนามกันบ้างค่ะ ก็ได้รับวัคซีนกันไปแล้วเนาะ
อืม นะครับ ก็เวียดนามเนี่ย ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ได้รับวัคซีนแล้วนะครับ
ค่ะ
โดย เอ่อ ล็อตแรกนะครับของทาง แอสตราเซเนกา นะครับ ก็ เอ่อ เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดสนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดสนะครับ จากทั้งหมดที่สั่งไว้กับ แอสตราเซเนกา เนี่ย สามสิบ ล้านโดสนะครับ
อืม
ก็ล็อตต่อๆไปเนี่ยก็คาดว่าจะทยอยทยอยมานะครับ ก็พ้นครึ่งปีหลังไปเนี่ยก็น่าจะได้พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็อีกข่าวนึงนะครับ เป็นของวัคซีนเช่นกันนะครับ ก็ เอิ่ม ทางเวียดนามเนี่ยก็ได้ approve นะครับ และ วัคซีนของทางรัสเซียนะครับ ชื่อ สปุตนิก ห้า นะครับ หรือว่า สปุตนิก วี นะครับ
ค่ะ
ก็ เอ่อ มีสั่งไปนะครับทั้งหมด หกสิบ ล้านโดสนะครับของทางรัสเซียเนี่ยแล้วก็จะมีของทางไฟเซอร์อีก สามสิบ ล้านโดสเช่นกันนะครับแล้วก็
อืม
คาดว่าจะได้ใช้ภายในปีหน้านะครับ แต่ส่วนของสปุตนิกเนี่ยอาจจะได้เร็วกว่าหน่อยนะครับแต่ถ้าของไฟเซอร์เนี่ยอาจจะต้องปีหน้าไปนะครับ
ค่ะ อ่า ต่อมากันที่หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เริ่มจาก ซี วี เอส Health กันก่อนเลยค่ะ
อ่ะ ซี วี เอส Health เนี่ยก็ต้องขอเล่าว่าเป็นบริษัทร้านขายยานะครับที่ชื่อดังเลยของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีการเผยงบนะครับไตรมาสสี่นะครับของปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยตารางนะครับเราหยิบมาให้ดูก็ตัว
ค่ะ
Top Line Revenue ของเขาเนี่ยก็โตได้นะโตได้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะในตัวของ Bottom Line เนี่ยหรือกำไรเนี่ยอาจจะลดลงพอสมควรนะครับเพราะเรื่องของยอดขายเนี่ยอาจจะอาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากที่หน้าร้านเนี่ยต้องต้องปิดตัว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ่อจริงๆแล้ว ซี วี เอส เนี่ยถ้าเราไปดูตรง Top Line Revenue ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเอ่อได้แรงหนุนนะครับจากเอ่อใบสั่งยาหรือ prescription เนี่ยของทางทางนั้นนะครับโตขึ้นประมาณ volume เนี่ยโตขึ้นประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยคาดว่านะครับเอ่อต้องเล่าก่อนขอเล่าก่อนดีกว่าว่า
ค่ะ
ซี วี เอส เนี่ยเขาได้รับการอนุมัตินะครับจากทางรัฐบาลเนี่ยให้เป็นตัวแทนนะครับตัวแทนในการจัดจำหน่ายวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยในสหรัฐนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือชาวอเมริกันเนี่ยสามารถเข้าไปฉีดวัคซีนได้ในสาขาของ ซี วี เอส เนี่ยที่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายพันสาขาเนี่ยในสหรัฐก็เข้าไปฉีดได้เลยตามสาขาของ ซี วี เอส เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะมีโอกาสหรือเปล่าที่จะช่วยหนุนให้ให้เอ่อคนอเมริกันเนี่ยอาจจะมียอดซื้อขายเอ่อยอดซื้อนะครับของพวกฟาร์มาซีเนี่ยพวกเอ่อยาเนี่ยในในร้านของ ซี วี เอส มากขึ้นนะครับเพราะว่าคนต้องเข้าร้าน visit ร้านมากขึ้นเนาะน้องโบอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยที่คนเข้ามาฉีดวัคซีนเนี่ยจะซื้อยาแถมกลับไปด้วยนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันร้านมันส่วนใหญ่เนี่ยถูกปิดไปนะครับก็ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกนะที่อาจจะช่วยหนุนยอดขายหน้าร้านของ
อืม
ซี วี เอส ได้นะครับในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ
ค่ะ โบก็คิดว่าเกี่ยวนะคะพี่พี เพราะบางทีโบเข้าไปก็
อืม
มันก็มียาให้เราแบบรู้สึกว่า อ๋อ ที่บ้านมันหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราอาจจะซื้อกลับไปได้ใช่ค่ะ
เออเนาะ ก็ซื้อกลับไปติดไม้ติดมือเนาะ
<chuckles> ค่ะ อ่ะ ต่อมาที่หุ้นตัวที่สองนะคะ ของทางฮ่องกงค่ะ ซีโน่ อ่า ไบโอ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่พี
ทางซิโนไบโอเนี่ยก็เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวใหญ่ที่เข้าไปถือบริษัทซิโนแวคถือหุ้นบริษัทซิโนแวคเนี่ยน่าจะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าถ้าถ้าพูดผิดขออภัยนะครับก็เอ่อ เป็นซิโนแวคเนี่ยก็ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วที่ประเทศไทยสั่งวัคซีนมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ ทางซิโนไบโอเนี่ยล่าสุดมีข่าวว่าร่วมมือนะครับกับบริษัท Graviton นะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับ ผู้ผลิตยาเหมือนกันนะของทางฝั่งสหรัฐนะครับ ที่จะผลิตยาตัวยาเนี่ยชื่อว่า ที ดี ไอ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็นยาที่รักษาเกี่ยวกับ พังผืดนะครับในปอดเนี่ยที่ ที่ที่ที่ร่วมมือกันผลิตนะครับ ก็คาดว่าคาดว่านะครับจะช่วยหนุนรายได้ให้ ซีโนไบโอ เนี่ยในปีนี้เนี่ย ประมาณ ห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันนี้ก็เป็นคาดการณ์นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าทำได้จริงไหมนะครับ ก็
ค่ะ
เป็นเป็นอีกข่าวที่เราหยิบมาให้ดูนะครับ
ออกมากันที่หุ้น เอ ซี วี ค่ะ
เอ ซี วี นะครับ ก็เป็นหุ้นในดวงใจของสาย วี ไอ หลายท่านนะครับ ก็เป็นสนามบินเวียดนามนะครับ มีการรายงานงบนะครับ ไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยก็ชัดเจนแหละในเรื่องของกำไรแล้วก็ รายได้นะครับ ได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ พวกหุ้นสนามบิน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไปดูตัวกำไรเนี่ยเป็นรายไตรมาสนะครับ จะเห็นว่า เอ ซี วี เนี่ยขาดทุนมาตั้งแต่ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ปีที่แล้วนะครับ แต่ไตรมาสสี่ล่าสุดเนี่ย พลิกกลับมาเป็นกำไรได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีดีกว่าคาดเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับว่าเอ่อมันได้รับแรงหนุนจากพวก domestic flight นะครับ ที่ เที่ยวบินท้องถิ่นเนี่ยที่ฟื้นกลับมาได้นะครับ ชาวเวียดนามเนี่ย คือเศรษฐกิจในประเทศเวียดนามเขาเริ่มเปิดกลับมาค่อนข้างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะว่าทางรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาจะผ่อนคลายพวก international flight เมื่อไหร่นะครับ ให้ก็คือให้ต่างชาติเข้าประเทศได้มากขึ้น บินเข้าออกได้มากขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ก็แล้วก็คาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นประมาณช่วง เอ่อครึ่งหลังของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ ในช่วงนี้จริงๆเนี่ยรัฐบาลก็ผ่อนคลายแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย เอ่อเขาผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะ พวกร้านอาหารโรงภาพยนตร์ที่ที่เพิ่งปิดไปเนี่ยเมื่อต้นเดือนกุมภาเนี่ยกลับมาเปิดได้อีกรอบแหละ ก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละที่ เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยกลับมาเปิดนะครับ แล้วก็ตัว เอ ซี วี เนี่ยก็เชื่อว่า ก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับ
ค่ะ ก็ครบ สาม ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี วี เอส Health นะคะ เอ่อ Sino Biopharmaceutical แล้วก็ Airport Corp of Vietnam นะคะ สาม ตัวเลยก็อันนี้ก็จะเป็นกราฟเทคนิคนะคะ ที่เราคัดสรรมาให้กับนักลงทุนทุกท่านนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ โอนเงินไปต่างประเทศนะคะ ฟรีทุกวันอังคารและวันพุธ อันนี้เราก็ เอ่อ โปรโมทกันทุกวีคเลยเนาะว่า โอเค <laughs> โอนเงินไปต่างประเทศนะคะ ที่จะซื้อขายหุ้นสหรัฐฮ่องกงแล้วก็เวียดนามเนี่ย ก็ลูกค้าสามารถที่จะโอนเงินฟรีนะคะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธเลย อย่าลืมว่าหมดเขตนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้แล้วนะคะ โอเค ก็ วันนี้นะคะโบกับพี่พีก็ จบการอัปเดตสถานการณ์ตลาดหุ้นทั้งสามตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบกับเราได้ทุกๆวันจันทร์นะคะ บ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ วันนี้โบกับพี่พีก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ